ในทางวิชาฮวงจุ้ยนะครับจะมีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้เนี่ยอยู่หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการที่หลังบ้านที่หัวเตียงที่หลังโต๊ะทำงานนะครับแต่ในคลิปนี้จะลองมาแนะนำเรื่องของทิศดูบ้างนะครับถ้าไม่อยากโดนโกงไม่อยากโดนหักหลังทิศอะไรที่เป็นทิศที่เราสามารถจัดการแก้ไขได้นั่นเองนะครับนี่ผมจะใช้วิชาฮวงจุ้ยดาวเหินนะครับจะแนะนำให้อยู่สองทิศนะครับที่เราควรจะต้องเช็คในกรณีที่เราอยากจะหลีกเลี่ยงการโดนโกงการโดนหักหลังจากหุ้นส่วนจากคู่แข่งจากลูกค้าหรือจากลูกน้องเองก็ตามนะครับสองทิศนี้มีอะไรบ้างนะครับทิศที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกเนี่ยถือเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการโดนโกงโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้เป็นตามหลักของวิชาพลังงานแปดทิศหรือบางสำนักอาจจะเรียกว่าปราณแปดทิศนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชาฮวงจุ้ยนะครับโดยใช้หลักของอ่าวทีโป้ยข่วยนะครับทิศนี้จะหมายถึงการโดนโกงโดนหลอกนะครับเขาเรียกว่าทิศโจรเนาะบางตำราใช่ไหมครับดังนั้นวิธีแก้หลักๆก็คือเราต้องพยายามทำให้ทิศนี้เนี่ยไม่ค่อยเคลื่อนไหวบ่อยนักนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีหน้าต่างมีประตูอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปใช้งานบ่อยแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้เราสามารถแก้ด้วยธาตุได้นั่นเองก็คือให้เราสามารถหาของสีฟ้าๆพรมสีฟ้าผ้าม่านสีฟ้าๆนะครับไปตั้งในทิศตะวันตกของบ้านของเราก็จะสามารถช่วยลดโอกาสที่จะโดนโกงโดนหลอกจากบุคคลอื่นได้โดยการใช้พลังงานของฮวงจุ้ยเป็นตัวช่วยนะครับส่วนอีกหนึ่งทิศที่น่าสนใจและอาจจะมีหลายๆคนมองข้าม นั่นก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้ตามหลักวิชานี้นะครับหมายถึงทิศแห่งความสามัคคีทิศแห่งความสัมพันธ์ นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมีความสามัคคีกันแล้วค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนย่อมมีโอกาสโดนโกงโดนหลอกนะครับจากลูกน้องจากคนใกล้ชิดได้ยากกว่านั่นเองนะครับซึ่งทิศนี้นะครับเราสามารถกระตุ้นให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับโดยการเราตั้งหินนะครับเครื่องถ้วยเครื่องเบญจรงค์ที่ทำจากเซรามิกนะครับหรือหินประดับสวยงามเหล่านี้นะครับหรือเราติดไฟที่เป็นไฟสี warm ไว้สีส้มๆนะครับพวกนี้ก็ช่วยเสริมทิศนี้ได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็จะมีสองทิศที่แนะนำให้สำหรับใครที่อยากเอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดทั้งสองทิศต้องสะอาดสว่างนะครับไม่สกปรกไม่เหม็นอับไม่ชื้นนะครับถ้าของใครเป็นห้องน้ำเนี่ยก็ทำห้องน้ำให้สะอาดปิดประตูอยู่ตลอดก็จะช่วยเสริมเรื่องนี้ได้อย่างดีนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะฮะ